ก๊อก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 ก่อน ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพชรหนึ่งแสนจะได้ Hutao C หกไหมต้องได้ดิขอแบบเหลือๆ อีกสองเซต ขอแบบเหลือๆเช็คประวัติก่อน
ตัวสุดท้ายคือ Keqing มีสี่ตัว
อ่ะเราเปิดก่อนสิบอัน ปึ๊บ ตึ้งตึ้งตึ้ง ได้ C หกอีกแหละ หนึ่งแสนหนึ่งแสนสี่พันกับอีกสิบกว่าโลน่าจะได้อยู่ ปาสาธุ เอา เปิดสิครับรออะไร ครั้งที่แล้วยังดีอยู่เลย สาธุ ไปดูต้นไม้ใช่ไหม ไม่ได้ว่ะคันว่าวันนี้มันไม่ใช่วันอังคารใช่ไหม ทำไมมันเกลือจังวะวันเนี้ย ไม่ได้แล้วอ่ะ ชิบหายแล้วพี่เมื่อกี้กี่โลแล้วชิบหายแล้วเมื่อกี้กี่โลแล้วไม่รู้วันนี้มันไม่ได้จริงๆนะเนี่ยวันนี้ดวงไม่ได้ว่ะ ชีวิตอยากจะร้องไห้เอาเลยกดเลย
อยากหลุดเลทได้จีนจริงเหรอตัวแรกที่ฉันหลุดเลทได้คือจีนรู้ป่ะคุณอาบุ
ตายเถอะ
หลุดชิชิฮ่อรอตู้พล
กดหกีแล้ว ห้าสิบสี่หกสิบสี่อ่ะหกสิบสี่ทดลองตรงนี้อีกที่หนึ่งอีกรอบหนึ่งอ่ะไปจัดไป
หรือว่าสวัสดีครับคุณพี่เจมส์ครับขอให้ได้หูเทาหูเทา เฮ้ยมันน้องไม่ได้หูสีเทาน้องก็แค่ใส่ชุดเทาๆดำๆแค่นั้นเอง
ต้นไม้ใหญ่ที่เขาบอกอาจจะเป็นต้นนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณต้นไม้ได้โปรดนำโชคให้ฉันที โชคจงมาเอากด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  เฮ้ยสีทองเห็นไหมต้นไม้ต้นนี้มันดีใครเลือกวะโคตรเจ๋งเลย สุดยอดค่ะ Keqing เองค่ะ ซีหนึ่งตัวแรกมาแล้วตัวแรกมาแล้วตบมือให้หน่อยตบมือให้ได้นะไม่หลุดเลท น้องไม่หลุดเลทค่ะ อันนี้ตัวแรกเลยตัวแรกยังไม่มีซีเลย ต้นไม้นี้มันดวงดีทุกคนก้มหน้าก้มตาเข้าไว้ทุกคนเราขูดหวยแล้วหวยแม่งออก Hutao พอดีนะ เหลือเก้าหมื่นเหลือเก้าหมื่นเพชรแล้วว่ะ เหลือเก้าหมื่นเพชรแล้วว่ะ เย้ เออแป๊บหนึ่งต้นไม้แม่งหมดศรัทธาว่ะอ๋อข้างนั้นมันขูด ข้างนั้นต้นไม้ขูดหมดแล้ว เราขูดเราขูดเราขูดด้านนี้ เราขูดฝั่งนี้แป๊บนะสามสี่ ได้ยังวะ เฮ้ยแม่งมาจริงว่ะ สีทองครับรอบที่สองเท่านั้น เฮ้ยทฤษฎีการขูดต้นไม้ได้ผลเฉย เฮ้ยตามปีสองโอ้ยสองพันยี่โอ้ยผม สวัสดีครับฝาแฝด ว่าไงเพื่อน สวัสดีครับจับมือเช็คแฮนด์ เฮ้ยไม่เป็นไรคือมันยี่สิบโลเองแล้วประเด็นคือแม่งก็ ซี หก แล้ว เยี่ยม เยี่ยมจ้า ซี หก เรียบร้อย สองตัวเหรอ เฮ้ย ตัวนี้ตัวนี้มาแน่ ดีครับ คัดรู้แล้วครั้งที่แล้วมันได้เพราะว่าคัดใช้จงลี่ น้องคีจัดไป เฮ้ยขอบคุณครับ เลยนะ
One hour later.
คุณคุณไหมคุณคุณไหม คุณคุณไหม ดวงมันมากับต้นไม้วันเนี้ยจริงๆมันออกที่ต้นไม้สองต้นเลย เฮ้ยอีกแล้วพูดจริง
แต่ละที่เพื่อ อ่ะดีค่ะ ตัวเองแบบ เฮ้ยสองตัวครั้งแรก Oh my god! ว้าวสองตัวครั้งแรกในชีวิต พี่ฉันได้สองตัวครั้งแรกในชีวิตแบบต่อกันต่อกันมันคือโลแรกมันคือโลแรก คือโลแรก เราจะร้องไห้ซาบซึ้งมากเลย พระเจ้าช่วย ดีใจ ดีใจ ฉันขอดีใจแป๊บนึง มีความสุข เฮ้ยมันได้ห้าชิ้นเลยนะเว้ยอะฝั่งนี้เลยป่ะรีบๆก่อนที่ดวงจะหมด กดกดด่วนกดด่วนกดอะไรนะ เอฟ เจ็ด ใช่ไหม วิอ้าวไอ้ นี่มันหลุดไปแล้วจุกมันหลุดไปแล้วเนี่ยมันหนักเกินไปมันบอกว่าฉันยอมแพ้ไว้มาเออ เอออันนี้มันสีม่วงมันก็สีคล้ายกันอยู่มั้ง น่ารักพอๆกับน้อยๆเลย ข้างหลังไม่มีชุดใช่ไหมแล้วนางก็แบบว่า ปิ๊ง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 น้องเคอจ๋าอวยพรให้พี่ด้วยนะคะน้อง Keqing อวยพรให้พี่ Keqing ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ท่านี้นะคะ เคยได้อยู่ได้อยู่สะบัดแขนหนึ่งทีเออแต่ไม่เห็นเอาฝั่งนี้ <laughs> ทำตามแล้วก็เปิดอ่ะ
อ่ะใช้ได้อยู่อ่ะลองดู อะไรอ่ะคุณเล่นเองขำเองไม่มีคนขำเราขำเองก็ได้นะ
ทำไมไม่ได้ใช่ไหมที่เจ็ดสิบอาจจะก็แบบเพ่งเพ่ง เป็นมาเล็กน้อยนะ ทำท่านี้ love love ค่ะ love love แต่ไม่เป็นไร น้องไม่ทำท่าให้ได้ดู หุยไม่ได้เห็นฟิต อาหารที่ชอบ กินปลากับเกี๊ยวกุ้ง โอเคปลากับเกี๊ยวกุ้ง แล้วมันมีปลาปะวะในเนี่ย เออแล้วเกี๊ยวกุ้งเป็นยังไงวะแต่ถูก ไม่มี นี่ไงกุ้งนี่ไงปลา
ไปเอา
ดูถูกพลังงานของอาหารที่อร่อยอาหาร Hutao ดีเงี้ย พี่สาวคะ พี่อยากจะทำอ่าซื้อแพ็กเกจล่วงหน้าไหมคะ ตอนนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะซื้อสองแถมสองนะคะสำหรับพี่สวยนะคะเดี๋ยวน้องลด หนึ่งแถมหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวอ่าแถม ปั้นปั้นรูปปั้นประดับโลงศพให้ด้วยนะคะพี่เอาไหม จะบ้าแล้วไงฮะแก เดี๋ยวเรียกทหารมาจับนะ <laughs> แช่งไหนไม่ได้แช่งมันเป็นทฤษฎีการขายของของ Hutao คุณไม่ทำ quest อะคุณไม่ทำ quest คุณไม่รู้
อ้วนเลยคอยดู
พูดแล้วปะวะไม่แน่ใจ ครั้งที่แล้วเราเถียงกับไอ้คนนี้นะจำได้ พี่คะถ้าหนูช่วยพี่ขายของพี่จะ พี่จะให้อ่าแอปเปิลหนูฟรีไหมคะ บอกได้เลยจ้าเอาไปเลยจ้าเอาดีมาครับหยิบหยิบ
จะได้ปะวะฉันเริ่มไม่ค่อยมั่นใจแล้วอ่ะแสนเพชรมันอุ้ยมา
<laughs> น้องเดือด เศร้า เฮ้ยมันอาจจะต้องกดต่อเลยมันนะอืมสี่หกมันยากกว่าอีกนะ พี่มันก็ไม่เกลือมากพี่เราก็เปิดอันต่อไปได้อยู่อ่ะกึกกึยกะลึกกึกกึย ครั้งแรกครั้งแรกไม่หลุดปะวะ แบบชื่นชมของการ ชื่นชมการ เออต้องใช้อันติเออแล้วก็กดมีเยอะมากเลยเนาะ มามาบ่อย คนใหม่เด มาสอง มาอีกสอง เออมันต้องตัดตัดมันลึกเมื่อกี้ลืมฉากตัดหนึ่งอันแล้วค่อยกด จะขาดแค่แอมเบอร์เล่นขนาดนั้นนะ เราจะไม่เปิด gasha วันอื่นนอกจากวันอังคาร random ก่อน random random
มาแล้วไม่หลุดเพราะว่ามันหลุด
เลิฟเลิฟครับน้อง Hutao เราต้องมีความ ตั้งใจแล้วค่ะเมื่อกี้เราเล่นกันมากเกินไปแล้วนะคะเพราะว่า มันหลุด rate เยอะเกินไปค่ะตอนนี้เราจะมีความตั้งใจและมุ่งมั่นนะคะ โดยที่รอบนี้ ก็เกิดเหมือนเดิมนั่นแหละต่างกับเมื่อกี้ยังไงเนี่ย มาเราลองกดอันเดียวแบบรัวๆไหม เผื่อมันแบบมีอะไรเปลี่ยนแปลงอะ หัวใจแค่จะ เดี๋ยวสีฟ้า โอ้แล้ววะ เคยเปิดได้โลที่เก้าสิบเดือนต้องมีการสังเวยจมน้ำตายหนาวตายตกเขาตายเลือกได้เลยจัดไป เอาน้องเลยนะน้องเขาอยากตายแล้วน้องเขาผูกพันกับเรื่องความตายเพราะฉะนั้น เราเอาน้องเผาไฟตายแล้วกัน ทำไมเราโหดร้ายเดี๋ยวน้องไม่มา
ไป ไปแล้วไม่มาดีใช่ไหมไม่มาดีใช่ไหมเออ สามสองสิบเอ็ดสิบเก้าสิบหกสี่สามสองหนึ่งไป
แล้วถ้าแบบนี้น้องเขาจะมาเหรอ กุ้ง กุ้งไหม กุ้งน้องก็ตายแล้ว หรือต้องตายอีกตายแล้วตายอีกไหมเมื่อกี้น้องได้กินปลาแล้วเดี๋ยวเราชุบน้องก่อนน้องจะได้กินกุ้งที่น้องชอบ น้องบอกว่าน้องชอบกินกุ้งกินปลาแบบนี้นะ
เออ มาฮะ เอาไปเลยฮะหนึ่งตัวก่อนหนึ่งตัว
ไปไป น้อง พี่จะได้เครื่องฉีดมิโลต่อไปใช่ไหมคะ น้องตอบพี่หน่อยเร็ว ตอบปุ๊บพี่เปิดเลยว่าได้ นะนะ น้องมันสายหน้าว่ะ น้องสายหน้า อ้าว อุ๊ย จริงๆว่าหน้าจุ่มจุ่มหน้าเข้าไปในต้นไม้ ได้โปรด ชีเป็นเศร้าก็หลุดเลทตลอดเลยอ่ะเออมาแล้ว ช้ามาช้าแต่มานะ Hutao มาแล้ว ดีใจจังเลย ในที่สุด Hutao ก็มาเลิฟๆค่ะ เออกระซิกมันเด้งอะไรขึ้นมาวะ ไม่ได้ค่ะ มันหลุดเลทได้ครั้งเดียวค่ะ
A few moments later.
อีกสองเซต <gasps> อยากจะร้องไห้ ทุกคนเรากำลัง เรารู้สึกมันจะไม่ถึง เราต้องเพิ่มอีกสามพัน ก็แปลว่าอาจจะหมดไปประมาณห้าหมื่นกว่าวะ ที่ที่ทั้งทั้งตัวที่เกลือจะจัดเลยนะ ไม่เอาค่ะ ขอขอนั่งได้ไหมคะ ไม่อยากคุยอยากคุยน้องอยากอยู่คนเดียวอ่ะเข้าใจไหมเออ มาฮะ อืม ทำหน้านิ่งสงบนิ่ง <sighs> ไปล้างไตได้ไหม เย้เรียบร้อยค่ะ ปิงปอง เออใช่ มาฮะ มาฮะ ฝั่งนี้หรือเปล่าวะ อู้ใช่ไหม ไม่ใช่นี่ อู้อู้คือใคร อ๋อ ไอ้บ้าที่ชื่อวูด
เอ้ยมันต้องนั่งตรงนี้ว่ะ นี่แหละจังหวะนี้
มาดิครับ มาดิครับ มาใช่ไหม ใช่ค่ะ มาค่ะ เออ ใครบอกวะ เราได้แหละบอก
เอ๊
ข้างหนึ่งโดนตัด อีกข้างหนึ่งต้องเอาไปขายใช่ เมื่อไหร่จะมาแบบง่ายๆวะ เฮ้ย
ดีจ้าทุกคน ข้อฉีกเรายืมเงินหน่อยสิ
เราไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว ใครพูดถึงโมนาเมื่อกี้ ใครพูดถึงโมนาเมื่อกี้ ฉันหลุดเลขห้าตัวแล้วนะ ทุกคน
จีนคะ พี่คะ
ทดลองรับบทบาทเป็นจีน คีเข้ามาเดี๋ยวนี้นะ เธอแอบไปทำอะไรอยู่ คีบอก
พี่สาว พี่จีนคะ หนูไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ หนูแค่วางระเบิด
ฮัลโหล เอ้ยไม่ใช่ เออหลุด จบแหละ
ชีมันหนักอึ้งเกินไปทุกคน
เราลง เฮ้ย เราไปนั่งกับไอ้นี่ดีกว่า สแตนเลย์ผู้ปกป้องเมือง ว่าไงครับ อยากฟังเรื่องเล่าไหม บาบาบา แล้วเจอกัน บาย สแตนเลย์นาย ในเติม ในเติมเบียร์ให้เราหน่อยสิ
ล้างโชกโชก
ทำไมฉันต้องเติมให้นาย ฮะ นะ เติมให้หน่อย ได้โปรด เอ่อฉันก็ไม่มีตังค์เหมือนกันนั่นเบียร์ใครไม่รู้ตั้งไว้ เออฉันก็ไม่มีตังค์เช่นกันบาย จบเรื่องสั้นเรื่องสั้นระหว่างเปิดนะฮะ นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้มันน่าจะแถวๆนี้ก้อนหินวะ เฮ้ย ไหนแล้วลองขูดหวยจากก้อนหินดิ มาว่ะนี่สี่สิบลูก เอาไว้หัวยุบไปเลยตรงไม่ได้สี่หกเลยจะตาย
มาเลยฮะ
โหใครก็ได้
เออเราลองไปไหมมันมี warp ให้ไปปะ มันต้องทำ quest warp ไปปะใช่ไหม เกาะแถวนี้ใช่ไหม
อุ้ยไม่หลุดแต่ไม่ตายว่ะ อะ อ๋อมายืนที่นี่นาฬิกามา มามา เออพร้อมสามสี่ สวยๆตอนเนี้ยอืม ใช่ พี่ วิ่งมาแล้วอันนี้มันก็โหลดที่เจ็ดสิบป่ะหมดความดีใจแล้วอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้ว่ะ สวย วิวสวย
กลางคืนมันไม่ สวยๆนะ คัดมาทำไมเนี่ย เราอยู่ตรงกลางนะเราอยู่ใจกลางของมหาสมุทรแห่งความเค็มเลยนะมัน น้อยๆบ้างหนึ่งแสนหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันเพชรใช่ไหม เอ เอา ไม่เอาเมื่อกี้ไม่พูดมีการทำให้อ่ะมาเดี๋ยวป้าไป
ไหนระฆังวะ อยู่ตรงนี้ปะใช่ไหมวะ เฮ้ย เรามาถึงระฆังแล้วเว้ย อุ้ย
เราเก็บกล่องมาเก็บกล่องให้พอดีเลยไป่ะสาธุโอมจงมาค่ะ ได้กล่องแล้ว โมนาอะไรเราตีปากฉีกเลยนึงนะ love ค่ะ love ปิงฟอกได้เร็วอยู่ นะเอาออกก่อน เอออย่างงี้จะได้สมจริงเต้น อืม
ไปทุกคนเดี๋ยวเราต้องสรุปกันแล้ว รู้สึกว่าจะเปิดไปทั้งหมด หกร้อยหกสิบหก โล แล้วก็ใช้เพชรไปทั้งหมด หนึ่งแสนห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ เออ สรุปแม่งเกินหนึ่งแสนอยู่ดีว่ะ แล้วก็ตัวห้าดาวที่เปิดได้ก็ตามที่เขียนนี่เลยแหละ ลาก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้แคทหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปละ บายบายบาย